พี่น้อง มื้อนี้พ่อน้องปายเอาชุดแล้วก็ ชุดลำชุดร้องเพลงรองเท้ามาคืนให้นะคะ เพื่อที่สิเอาไปให้น้องๆในวงได้ใส่ต่อนะคะ น้องปายฤดูกาลนี้ก็คือพักก่อนนะคะ แล้วก็ปีหน้าว่าจั่งใดนั่นก็จั่งสิอัปเดตให้พี่น้องเบิ่งอีกเทื่อหนึ่งอ้อยหนัก ก็เลยสิเอาชุดมาให้ยาหยีลูก
คะ
ฮับแม่ฮับแม่แม่ ฮับแม่แม่แขนแม่สิหัก
กราบขอบพระคุณค่ะ
เอาสูตรมาให้น้องใส่เอาไว้ใส่ออกเตยบัดยามไปกรุงเทพกรุงไทย
ขอบ
อีหลาออกเตยจังซี่ก็ใส่ได้ ปาดมื้อนี้มาหวานแท้มาหวานจ้วยจ้วยแต่เบิ่งมีสูตรไหนแน่ ให้พี่น้องเบิ่งอันนี้ของน้องปายเอ้ยเอาให้น้องปายใส่บัดนี้น้องปายไปเข้าแกรมมี่แล้ว ก็เลยมาส่งต่อย
ฟ้าซื้อมาเลย ซื้อมาเลย
ยาหยีใส่ออกเตยเออสองชุดมีรองเท้าบูทอยู่พุ่น รองเท้าบูทของสองชุดนี่ อีหลากะจังเอาไปซักไม่ก็ได้ เพราะว่าน้องปายอันเก็บไว้บ่ได้ใส่มันก็เลยนั่นแล้วก็มีชุดลำสองชุดเอาคือให้พี่น้องเบิ่ง
ค่ะ
ชุดนี้ของซอแอน
ใส่ได้อยู่บ่
ชุดนี้ของซอแอนก็เอามาให้น้องใส่เพราะว่าตอนนี้น้องมีชุดลำอยู่ชุดเดียว คือสีดำตาข่ายเพชรแล้วก็มีอีกชุดหนึ่งสีเงินของเอื้อยคันอีหลาสิใส่อีหลาก็มาเปิดเอาเลยก็มาบอกเอื้อยเพราะว่าเอื้อยเก็บไว้ให้ เพราะว่าร่างน้องมันน้อยมันใส่บ่เบิดหนูก็เก็บให้แล้วก็อันนี้ชุดนี้ชุดในตำนานของพี่
<laughs>
อันนี้ชุดสีเขียวนี่ของพี่
สีเขียวเหนียวซับ
สวยเด้ลูก
สีเขียวเหนียวซับบ่ค่ะ
คันมันหลวมมันหยังอีหลากะเอาได้เน่าเขา นี่พอได้ใส่เปลี่ยน ใส่ไปจบฤดูกาลนี้แล้วก็ จังเอามาขึ้นเอื้อยแล้วก็ปีหน้าเฮาก็สิมีชุดใหม่มานำเสนออีกว่าแต่อีหลาอยู่ เอารักษาเอา
เพิ่นบอกว่าให้เอื้อยเรานำบ่
อันใดก็ค่ะ
น่าจะพอดี
อ้ายใส่น้ำกันนี่แหละค่ะใส่เดียวกันเลยกับน้องยายีอ่ะ สร้างแต่งหน้าก็ใส่เดียวกันกับน้องยายี <laughs> ยองยอง
ขอบคุณค่ะขอบคุณพี่แนนนะคะ
แล้วก็มันมีชุดนี่แต่ว่ามันบ่มีซุ้มชุดสีขาวนี่ มันสิย่างยากกันนี่ล่ะบ่มีซุ้มใส่
ขอบคุณพี่แนนมากๆค่ะ
ใส่เป็นชุดนี่ล่ะมันยังย่างง่าย
ป้าดเสร็จ
มงกุฎมงกุฎก็ได้แล้วจริงๆมงกุฎเอ้ยอยู่ห้องก็มีอีกอยู่แต่ว่าบ่ได้ถือมานำอีหลามีแล้ว
ใส่ชุดใหม่เลยเหมือนแรกนี่ เดี๋ยวลองใส่เลยค่ะคืนนี้ค่ะ ขอบพระคุณมากๆค่ะ
ให้มันหมานใส่ชุดเอื้อยหมานคือหยังนี่หมานติ๊บเด้อบ่แม่นหมานพระเอกเจมส์บอนด์
<laughs>
<laughs> จ้า โอเคค่ะ ลูกค้ามาแล้ว
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ ฝากช่องทางติดตามอีหลา
อย่าลืมกดติดตามยาหยีเกตมณีหมอลำใจเกินร้อยนะคะ
เออกำลังใจให้น้องด้วยนะ
กดติดตามอีกแน่
สนับสนุนน้องด้วยนะคะ
บ๊ายบายค่ะ ขอบคุณค่ะ